ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ คลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีค่ะ คลิปนี้ดูได้ทั้งราศีตุลกับลัคนาตุลนะคะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น ท่านที่ต้องการดูดวงย้อนหลัง ดวง สิบสอง ราศีในเดือนสิงหาคม ให้เข้าไปที่ใต้คลิป กดเข้าไปดูที่ใต้คลิป หรือไปที่หน้าช่องหลัก แล้วไปที่ playlist แล้วก็ไล่ดู กดไปที่ playlist นะคะ แล้วก็ไล่ดูย้อนหลังได้ ท่านที่เพิ่งเข้ามาดูดวงเป็นครั้งแรกก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แทนค่าครูให้ด้วย วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลในการเปิดทำนายดวงค่ะ ราศีตุลดวงดีมากเลยนะ อืม ดวงแจ่มใสจะได้เงิน โอเคเลยแหละ ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลในเดือนกันยาเนี่ย ถือว่าเป็นจังหวะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้การปกป้องคุ้มครองดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง มีเกณฑ์ถูกหวยได้เงินนิดหน่อยมีดวงที่จะถูกหวยได้เงินนิดหน่อย มีโชคมีลาภ มีเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัลด้วยนะ ดวงแจ่มใสมากค่ะ ชาวราศีตุลในเดือนกันยาเนี่ย ท่านน่ะมีเกณฑ์ที่จะได้รับถ้วยรางวัล อาจจะเป็นรางวัลอะไรสักอย่าง อาจจะรางวัลอะไรสักอย่างที่ท่านเก่งอ่ะ ท่านอาจจะเป็นสถาปนิกแล้วก็ประกวดได้รางวัล หรืออาจจะประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ดีเด่นชนะเลิศ ชาวราศีตุลนะคะท่านจะเสียเงินเยอะไปกับเสื้อผ้าเครื่องสำอางการแต่งตัวหล่อสวย ในเดือนกันยายนนี้ ท่านจะหมดเงินไปเยอะกับกับค่าเครื่องสำอางเสื้อผ้า อาจจะไปศัลยกรรมเสียเงินไปกับเรื่องความงาม อาจจะซื้อเครื่องสำอางเยอะ อาจจะไปทำจมูก ไปทำศัลยกรรม ไปทำหน้า หรืออาจจะไปนวดหน้า ไปร้อยไหม ไปดึงหน้า ไปร้อยไหม ไปฉีดโบท็อกซ์ให้หน้าเด้ง การเงินของท่านแจ่มใสค่ะ เสียนิดหนึ่งนะในเดือนกันยายนเนี้ย ท่านจะได้ไปงานศพของคนรู้จัก การเงินเนี่ยไหลมาเหมือนน้ำค่ะ มีเกณฑ์ได้เงินเยอะแต่ก็ใช้หมด การเงินเนี่ยหาเงินได้เยอะแต่ก็ใช้เงินเยอะ มีเกณฑ์จะได้ไปงานศพในเดือนกันยา ท่านจะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีจากคนอายุน้อยกว่า มีเกณฑ์นะคะ ท่านที่แต่งงานแล้วหรือท่านที่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วเนี่ย มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ค่อนข้างสูง ท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ประสบความสำเร็จมาก เป็นช่วงที่ท่านดวงดีค่ะ ศัตรูจะพ่ายแพ้ มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล อาจจะได้ไปเกาะ ได้ไปทะเล ได้ไปเกาะ ได้ไปล่องเรือในแม่น้ำ อาจจะได้ไปเที่ยวเขื่อน ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวเกาะ ไปเที่ยวแม่น้ำใหญ่ จะมีการล่องเรือ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาอุปถัมภ์ท่าน มีเกณฑ์ได้รับรางวัล อาจจะได้รับใบยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้รับใบเกียรติบัตร ได้รับใบยกย่องเกียรติคุณ ท่านเป็นคนที่สนใจในด้านดาราศาสตร์อย่างมาก และช่วงเดือน กันยานี้ถือว่าเป็นช่วงที่ ท่านดวงดีค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินความรัก สุขภาพที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายป่วย สุขภาพที่เคยป่วยนะ ก็จะฟื้นตัวจะหายป่วย สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือ อาจจะต้องเสียเงินค่าซ่อมบ้าน หรือไม่ก็ได้ไปงานศพญาติแล้วก็คนรู้จักค่ะ มาดูกันต่อนะคะ มีคู่แข่งในสายงาน อูตายแล้ว ได้ไพ่ นรสิงห์ค่ะ protection โอ้ ระวังจะโดนตามแก้แค้นนะ เป็นช่วงที่มีคนจ้องเล่นงาน เหมือนจะดีในตอนแรก ต้นดีปลายร้ายนี่เอง เหมือนจะดีในตอนแรก ท่านน่ะ มีคนจ้อง คิดร้าย ไพ่ ใบนี้เนี่ยศัตรูที่ร้ายกาจ ไพ่ใบนี้ก็เทียบได้กับพญามาร มีศัตรูที่ร้ายกาจจ้องจองเวรจองกรรมจ้องเล่นงานท่านอยู่ มีศัตรู ท่านจะไปมีปัญหากับพวก ตำรวจสีดำพวก ตำรวจช่อฉนอะไรแบบนี้ได้ท่านจะไปมีตัวท่านเนี่ยตัวท่านจะไปมีปัญหากับพวกตำรวจที่ช่อฉนคนไม่ดีอันธพาลคนเลวคนไม่ดี การเงินของท่านเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่เนี่ยมีศัตรูจ้องเล่นงานเป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะจะต้องต่อสู้ฟันฝ่าให้ตายกันไปข้างหนึ่งอ่ะ เนี่ย จะต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค ไม่ฉันตายก็เธอตายจะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้น ความรักจะสมหวังค่ะ ความรักจะสมหวังจะมีการเดินทางไกลมีศัตรูที่ร้ายกาจจ้องเล่นงานอยู่ มีเกณฑ์ได้ไปงานศพ เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าตอนเวลาสู้กันเนี่ยนะ ไม่ฝ่ายใดหนึ่งตายก็ เหมือนกับเวลาสู้กันนะ มันจะต้องตายกันไปข้างหนึ่งอะไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าเมื่อคนสู้กันอะฝ่ายนี้ตายฝ่ายนี้ชนะประมาณนี้ มีคนจ้องเล่นงานคุณอยู่อะ มีคนจ้องเล่นงานมีคนจ้องหาเรื่องอะคุณควรระมัดระวังตัวให้ดีนะ เนี่ยไม่ดี หนุมานเผากรุงลงกา Changing body คุณต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการต่อสู้นะ Changing อ่ะคือปรับเปลี่ยนอิริยาบถร่างกายอ่ะเพื่อหลอกคู่ต่อสู้ พระกฤษณะกับพระแม่ราธา ความรักจะสมหวังค่ะ จะได้คืนดีกับแฟนเก่าโอ้ความรักของท่านจะสมหวังท่านจะได้คืนดีกับคนรักเก่าเป็นจังหวะที่ หวานชื่นเหมือนผีเสื้อบินไปเรื่อยๆ คนรัก ก็รักท่านมากท่านก็รักเขามากคนรักจะเป็นกำลังใจให้ท่านผจญภัยในชีวิตเป็นช่วงที่ศัตรูจ้องคิดร้ายเป็นช่วงที่ท่านต้องฟันฝ่าอุปสรรค มีคนจ้องจะทำลายชื่อเสียง จะถูกกลั่นแกล้ง ถูกใส่ร้าย ถูกป้ายสี นี่คือการวางเพลิง จะถูกกลั่นแกล้ง ถูกใส่ร้าย ถูกป้ายสี แต่ท่านจะได้รับกำลังใจจากคนรัก หน้าที่การงานของท่านก้าวหน้าดี การเงินดี การงานดี อาหารการกินอุดมสมบูรณ์อ้วนท้วนดี ไม่ได้ลำบากอะไร มีชีวิตที่สุขสบาย แต่มีคนกลั่นแกล้ง จะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นนะคะ ถือว่าความรักดีค่ะ ไม่ ไม่ได้มีปัญหาอะไร มาดูกันต่อนะคะ เป็นไพ่ดีหมดเลยค่ะ มีคนแอบรักแอบสนใจท่านอยู่ มีคนน่ะแอบรักแอบดู มีคนน่ะแอบรักท่านอยู่ เขาเฝ้าติดตามเฝ้ามองดูคุณอยู่ตลอดเวลา มีคนแอบรักแอบสนใจ เขาแอบดูคุณอยู่ตลอดเวลา แอบส่องเฟซคุณทุกวัน คุณจะมีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย นี่คือแม่มดอ้วนจ้ำมั่ง กินเค้กแล้วก็มีแมวนี่คือแม่มดหมอดู นี่คือแม่มดจำศีล ถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะ ร่างกายของคุณน่ะ จะได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม หากคุณไม่สบายอยู่ สภาพร่างกายของคุณเนี่ยจะมีการฟื้นตัวที่ดีเยี่ยม ท่านจะกลับมาแข็งแรง สุขภาพร่างกายของท่านเนี่ยจะฟื้นตัวและกลับมาแข็งแรงแน่นอน ส่วนไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าท่านน่ะเป็นคนมีเซนส์นะ เป็นหมอดูได้ คุณจะได้ผจญภัยค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยอ่ะ มันจะสมหวังนะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ จะมีการผจญภัยใหม่ๆเกิดขึ้น Season Harvest เป็นคนรักสันโดษ ชอบ อ่า Harvest เนี่ยเขาเรียกเป็นพวกสันโดษอ่ะ คุณน่ะเป็นคนรักสันโดษ ตัวคุณน่ะเป็นคนรักสันโดษ ผู้รักสันโดษ เนี่ย Harvest เนี่ยแปลว่าสันโดษ คุณเหมาะสำหรับอาชีพที่ต้องทำเป็นอิสระ คุณเหมาะทำงานอิสระ ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่อยู่กับบ้าน เป็นนักเขียนนิยาย ทำงานอิสระอยู่กับบ้านจะเหมาะ ขายของออนไลน์ เขียนนิยายออนไลน์ ปลูกผักอยู่กับบ้าน เป็นแม่บ้าน คุณมีพลังของธาตุดินนะเนี่ยพลังของธาตุดิน เป็นคน เป็นคนปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้งาม คนนี้คนที่มีพลัง ของธาตุดิน เป็นคนที่ปลูกผักปลูกพืชปลูกผักเนี่ย เจริญงอกงามดี มีพลังของธาตุดินอยู่ในตัว มาดูคำแนะนำนะคะ โอ้คำแนะนำเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณน่ะไปอธิษฐานจิตขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพ เมื่อท่านเนี่ยไปอธิษฐานจิตไหว้พระขอพร เมื่อท่านไปอธิษฐานจิตไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรให้ท่านสมหวัง ปัญหาที่หนักก็จะเบาขึ้น ด้วยพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านน่ะจะสมหวังในสิ่งที่ตัวเองรอคอย Eternal Soul ค่ะเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณเลยนะ เนี่ย เป็นเนื้อคู่กันมาทุกชาติทุกภพ Eternal Soul คือเป็นเนื้อคู่กันมาหลายชาติหลายภพ ท่านจะสมหวังในความรักค่ะ จะได้เจอเนื้อคู่ได้เจอโซเมทได้เจอเนื้อคู่ จะสมหวังในความรักอาจจะได้คืนดีกับคนรักเก่าค่ะเป็นไพ่ที่ดีเกี่ยวกับการได้คืนดีกันถ้าทะเลาะกับคนรักก็จะได้คืนดีกันมีดวงได้เจอเนื้อคู่ มีดวงที่ได้เจอ soulmate มีเกณฑ์ที่ได้เจอ Eternal อ่ะก็คือเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณเลยค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลโชคดีท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ